เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำรถ Mazda3 ก่อนส่งมอบนะครับ ว่ารถคันนี้มีจุดเด่นภายนอกอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันแต่ละจุดเลยครับผม จุดแรกนะครับก็คือบริเวณกระจังหน้าที่จะเป็นรูปรังผึ้งแบบนี้นะครับผมก็คือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น signature โดดเด่นของ Mazda ก็คือทำให้รู้ว่าเวลารถคันนี้วิ่งมาจากไกลๆใช่ไหมครับผมมันคือรถ Mazda อันนี้ให้สามารถ ดูได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ตรงนี้บริเวณกระจังหน้านะครับผมจะเป็น ที่ติดตั้งของตัวระบบเรดาร์นะครับก็คือรถคันนี้จะมีระบบที่เรียกว่า Mazda Radar Cruise Control คือเป็น Cruise Control ที่สามารถรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้โดยอัตโนมัติอย่างสมมติลูกค้าตั้งความเร็วไว้ที่100ใช่ไหมครับขับไปเจอรถคันหน้าวิ่ง 80 รถคันนี้จะลดความเร็วให้เหลือ 80 ลด100เหลือ 80 ตามรถคันหน้าอัตโนมัติครับผม แล้วก็ตรงนี้จะมีระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดครับ 1 2 3 4 4 จุดนะครับผมยังไม่หมดนะครับผมที่เด็ดเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับแต่ไม่ใช่ LED ธรรมดานะ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็น LED ที่มีระบบที่เรียกว่าไฟหน้าอัจฉริยะ คือสามารถที่จะปรับแสงไฟสูงเนี่ยให้สามารถโดดรถคันหน้าได้เองโดยอัตโนมัติ อย่างเวลาสมมติลูกค้าขับกลางคืนใช่ไหมครับเปิดไฟสูงเอาไว้ พอมันเจอรถคันพอสมมติพอเจอรถคันหน้าใช่ไหมครับผมมันจะปรับทิศทางไฟสูงของเราเนี่ยให้หลบรถคันหน้าโดยอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้แสงจากรถคันหน้าเนี่ยบดบัง ไปแยงตารถคันหน้าครับผม โอเคครับผม 160 องศานะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องแบบ Bird Eye View รอบคันนะครับผม 360 องศาเลย ตอนนี้จะมีกล้องหน้า 1 จุดนะครับ แล้วก็ล้ออันนี้จะเป็นล้อขอบ 19 นะครับผมล้อแม็กขอบ 19 ครับ แล้วก็ส่วนตรงของกระจก มองข้าง กระจกมองข้างของเราจะติดตั้งในจุดที่มันไม่เกิดมุมอับสายตานะครับ ถ้าเกิดเขาไปนั่งข้างในรถเนี่ยบริเวณตรงนี้จะไม่เกิดมุมอับ ก็คือทำให้เห็นทัศนวิสัยได้ดียิ่งขึ้น ลดการเกิดอุบัติเหตุลง แล้วก็ตรงกระจกมองข้างด้านล่างตรงนี้นะครับ มีกล้องฝังไว้อยู่ตรงนี้ อย่างที่ผมบอกครับรถคันนี้เป็นกล้องรอบคันนะครับ Bird Eye View แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ตรงนี้ยังมีตัวที่เรียกว่า Blind Spot Monitoring อยู่ ก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยเตือนรถมุมอับ ขณะเปลี่ยนเลน อย่างสมมุติคุณขับอยู่ใช่ไหมครับผมมีรถ กำลังมาทางด้านข้างแล้วเราไม่เห็น มันจะมีไฟขึ้นเตือนตรงกระจกตรงนี้ครับผม ให้เราใช้ความระมัดระวังขณะเปลี่ยนเลน แต่ถ้าเกิดไฟขึ้นเตือนแล้วคุณกำลังจะตีไฟเลี้ยว ใช่ไหมครับ มันก็จะมีเสียงเตือนปิ๊บๆบอกให้เราใช้ความระมัดระวังขณะเปลี่ยนเลนให้ ครับผม แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของมือจับประตูนะครับ อันนี้เป็นระบบที่สามารถพอเราล้วงมือเข้าไปนะครับ มันสามารถปลดล็อกให้เลย แบบเดียวกับรถยุโรปครับจะไม่ได้มีปุ่มตัวสีดำๆแบบเมื่อก่อนละ ครับผมไฟท้ายตรงนี้เป็นแบบ LED ทั้งหมดนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ Signature ก็คือจะเป็นแบบเอกลักษณ์เด่นของ Mazda เลยครับผมแล้วก็ตรงนี้ในส่วนของโลโก้หลังตรงนี้จะเป็นมือจับที่เปิดประตูนะครับจะอยู่ที่บริเวณซ่อนอยู่ตรงบริเวณโลโก้หลังตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์หลังอีกนะครับ4จุดก็คือเอาง่ายๆครับรถคันนี้เซ็นเซอร์รอบคันหน้า4หลัง4แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังด้วยครับอันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังด้วยแล้วก็บริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีระบบเซ็นเซอร์จะมีระบบเรดาร์ก็ ที่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับผมว่ามันจะเป็น ตัวไม่ว่ารถคันนี้จะมีระบบเตือนรถมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนก็คือเรดาร์มันจะฝังอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของฝาถังน้ำมันนะครับ รถคันนี้สามารถรองรับได้ถึง E85 นะครับผมเอาง่ายๆครับเบนซินเติมได้ทุกชนิดยกเว้นตัวเดียวคือ91โอเคครับผมแล้วก็อันนี้มาในส่วนของห้องโดยสารครับห้องโดยสารนี้ก็กว้างขวางระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยครับสำหรับ ตัว Mazda 3นะครับผม แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับลำโพง Bose 12 ตัวนะครับคุณภาพเสียงบอกเลยว่าสุดยอดมากสำหรับรถราคาล้านต้นๆนะครับผมกล้าพูดว่า Mazda 3 ดีที่สุดในตลาดณเวลานี้แล้วครับผม อยากให้ลูกค้าลองมาฟังคุณภาพเสียงดูนะครับผมมันดีจริงๆครับ แล้วก็ข้างในของตัว Mazda 3นะครับมีจุดพิเศษอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือภายในบริเวณที่เก็บของ ภายในบริเวณที่ตรงพนักพิงแขนทางด้านหน้านะครับผมมันจะมีเปิดมาจะเป็นที่เก็บของแล้วก็จะเป็น wireless charger แบบนี้นะครับผม อันนี้ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นตอนที่พับไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เปิดขึ้นมา
โอเคแล้วนะครับ ผมได้พาชม Mazda 3 คันนี้ไปแล้วนะครับผมทั้งภายนอกภายในนะครับผมก็รถคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัว 2.0 SP ราคาอยู่ที่ 1,198,000 บาทนะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับสี Time Machine Grey ตัวนี้จะบวกเพิ่มอีก 15,000 นะครับ เป็นไงบ้างครับผมโอเคไหมครับผมยังไงถ้าเกิดสนใจชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ